ไหม
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาเล่น obby ระดับนรกนะครับผม อ่ะแล้วผมเจอคนนี้เขาเล่นไปก่อนผม เขาบอกว่าไม่มีใครสามารถผ่านได้จริงไหม ยากยังไง
ด่านแหละ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับเบล
นี่ง่ายนะ easy ฮะ
ค่ะเรา
เห็นมีที่ไม่ใช้ไหม
อืม
เกมกันอีกชิ้น
อ่ะอุ๊ยเดี๋ยวผมไม่ถือ item ดีกว่าผม อืม
เพื่อนจะบอกว่าง่ายที่น่าตายเลย
สวัสดีค่ะ
มันยากยังไงครับผม
เกม mini world กันอีกเช่นเดิมค่ะ
ผมว่ามันง่ายมากเลยนะเนี่ย ผม
วันนี้นะคะเราจะมาเล่นกับพี่เราค่ะแบบนี้ก็คือเป็น
เออ
obby ที่ยากมากที่สุดในโลกนะคะ ก่อนอื่นเราไปเล่นกันเลยดีกว่า ตอนนี้ก็คือเราต้อง
อืม
save กันนะคะ save ก็คือเรามากดเลยแค่นี้ให้มันมีรูปปีกแค่นั้นเอง
อืม เอ่อตอนนี้ผมว่าเราน่าจะมีสิทธิ์ผ่านค่อนข้างเยอะเลยนะผมว่ามันง่ายนะเอาจริง
เหมือนเดิมค่ะวันนี้เราก็มาเล่นกับพี่เรานะคะเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เขาอาจจะเป็นตอนแรกเขาอยากจะให้อ่อนๆก่อนก็ได้อ่ะเขาอาจจะ
โอเคฮะผ่านแล้วมาอุโอ
โอเคผมยังไม่ผ่านฮะ
ไม่ กูกูตายแน่กูตายแน่ไอ้สัตว์
ได้แล้วผ่านแล้ว
เออชิปแล้วไง
คุณโดนอะไร
ต้องเริ่มเกมใหม่ไหมเนี่ย
ผ่านแล้ว
อ้าว
กูไปละ
คุณนั่นอะไรอ่ะ
ระเบิด
ดีดาดีดาดีดา
ผมว่าได้เล่นใหม่แน่
คุณทำดูน่ารักคุณดิก็ คุณเล่น speedrun อะไรคุณนะผมกินไก่นะหนึ่ง
ไปไปแล้วไปผมไปแล้วผมไปแล้ว
กินไก่ละหนึ่งค่ะ
ว้าวรอดแล้ว
ไม่น่ากินไก่เลย
ชมเอาคุณไม่ยอมกระโดดอ่ะคุณต้องกระโดดด้วยเพราะคุณอ่ะ คุณต้องกินไก่ด้วยเร็ว โอ้ได้อันนี้โคตรเยอะเลยอ่ะ
ผ่านแล้วครับท่านผู้ชม
เย้ รีเซฟเลยพวก มาฮะใครจะอยู่อะไรก็เรื่องของเขาผมแต่ผมจะ กระโดดไม่ได้เปรต
สีฟ้าสี
คลิปเริ่มมาสองนาทีก็ตึงอยู่นะ
นี่เราเล่นมายันสองนาทีแล้วครับ
มันไม่มันไม่ได้ยากครับนี่
นี่มันระดับนี่มันระดับอะไรกันเนี่ย
นี่นี่คือโปรเคมมิ่งครับดู พอคุณไม่รู้ถึงเวลาแห่งโปรกดกล้องกดกดย่องเองปลอดภัย
โอ้โห โอ้โหแม่
กดย่องแล้วเดิน
โอ้โห
นี่เบล
อะไร
เดี๋ยว
นี่กดย่องแล้วเดินไม่ตกแน่นอนนี่ซิกแซกซิกแซก
เพราะว่าผมจะไปตกแต่ง skin นะเมื่อก่อนคือผมจะไป
นี่ easy
skin ของตัวสีเหลืองแต่มันใช้เจ็ดวัน
มา โอเคงั้นนะเราอีกเดียว
พวกคนย่องอยู่เนี่ย
เขาบอกว่ายากยากยังไง
โหมาดิ
ผมว่า map Troll Obby น่าจะง่ายกว่ายากง่ายยากกว่าเยอะเลย
โหพี่บุ้ม ไม่ไม่ต้องโดนก็ได้น่ะ
นะอืม
ไม่ต้องไม่ต้องเดินแซกก็ได้ได้
ใช่แต่ผมชอบเล่นซิกแซกมากกว่ามันปลอดภัยทางชีวิตมากกว่า
ฮะ
คือเขาไม่ค่อยป้องกันอะไรหรอกเกมเนี้ย
อู้ด่านนี้ยากอยู่ผมว่ามันต้องผมว่ามันต้องมีกับดัก
อันนี้คือด่านระเบิดอีกแล้วเหรอ
อืม
อ้าตก
เดินกลับมาทางเดิมไหมน่ะ เดี๋ยวก่อนไม่ใช่เดินกลับมาทางเดิมปะ บิ๊กบุ้มบิ๊กเบลเดินเหมือนบิ๊กเบลเดินกลับมาทางเดิมเลย
ผมไม่รู้อุ๊ย ไม่ยากครับอืม
คุณถ้าผมผ่านด่านมาเยอะมากมาเห็นคุณกับการวิชาตรงนี้
อ่ะผมไม่ทำงานผมไปแล้ว
โอ้ ยคุณถึงด่านอีกแล้ว ด่านแห่งนรกแตก
ลงมาละ
จะไปยากยังไงก็แค่ดาดอันนี้
ที่ผมกดวิ่ง
ใช่ผมก็กดวิ่ง
เดี๋ยวผมกินไก่นะฮะแล้วผมได้รอด เอาล่ะคุณตรงนี้ทำยังไง
กินไก่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก
เออ
อ่าคุณคุณ
จ๊ะ
ไหนดูสิ
ว่ากับนะ คุณเอา
มีของขายด้วยมีปีกงูด้วยปีกเทพเจ้างูแต่ผมไม่ซื้อนะฮะมัน
ขอกินข้าวเตี๋ยวหน่อยนึงนะคะ
ยัง easy อยู่ มันใช่ก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ไม่มีแรง
มันมีก๋วยเตี๋ยวด้วยเหรอ mini world ฮะ อืม
มีแรงแล้ว
อุ้ยเดี๋ยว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 
ไป
ปิดห้องมามามายกเลิกยกเลิกยังไม่ปิดห้องปิดห้อง
เออคุณฮะ
น้ำตายรัวๆเลยครับผมเพราะนี่มันก็ไม่
เดี๋ยวทำไมมีไข่ monster ด้วยอ่ะ
โอ้ย
คือมันมันไม่น่ายากทำไมมันอ๋อ
ท่านผู้ชมครับมันยากมาก
นี่
ตอนนี้มันคือมันยากมากค่ะ
อย่าใช้เทคนิคคนฉลาดด้วยถ้ารอบนี้ไม่ผ่านใช้เทคนิคคนฉลาดเลยแล้วก็
คนอยู่ด่านไหนอ่ะคุณมันง่ายมากไอ้ไอ้ด่านอ่ะผมยังไม่ตายเลยไอ้ด่าน
โอเคผมต้องใช้เทคนิคคนฉลาดแล้วสินะนี่กระโดดตรงเนี้ยแม่งเลย easy เออกำแพงล่องหนไอ้
ผมบอกแล้วมันกันผมเคยดู ผมเคยเห็นแล้วกันคุณขี้โกง
หอมฝรั่งนี่มีไว้ทำอะไรเอ่ย
สีเหลือง
โอ้โหตายเลยอ่ะ
โอเคก็ห้ามเหยียบสีเหลืองฮะ
มาอันนี้ลอยได้ทำให้เราลอยได้เพราะฉะนั้นรีบกิน
เฮ้ยเอ้ยอะไรทำไมบล็อกทำไมบล็อกคุณอันนี้ต้องรีบไปฮะ
เขาบอกว่าเราลอยตอนนี้ผมลอยอยู่นะ ต้องรีบไปครับเพราะว่าเราลอย
บองบองเราคือบองบอง เว้ย อ่ะ ไก่ ว้า
ไม่น่าโกงเลย
วันนี้ไฟไฟช่วยได้ รู้สึกว่าหยดน้ำทำไม
มีจริงๆเหรอวันนั้นเห็นโฆษณา
อ่า
บอกว่าเพียงผู้เล่นดาวน์โหลด
คุณน่าจะเกมบะ
มาแล้วนะผม
คุณธีระไหน
ผมกำลังโรยแพอยู่
อันนี้หน้าตาเหมือนก๋วยเตี๋ยว
นี่ นิ้ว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 นี่คุณกินไอ้หมากฝรั่งไอ้ม่วงๆนั่นสิครับมันทำให้คุณบินได้
อ๋อหิวเลือดหน่อย ลอยได้ ลอยได้ฮะ
ผมจะเรียกว่าบินมีอะไรไหม อันนี้น่าจะ
ไอ้กล้วยมันฝรั่งกินได้
ห้ามเหยียบไอ้สีขาวๆไม่งั้นผมรับรองรับประกันว่าตก
เขาไม่เปล่าครับมันเหยียบได้แต่มันมันจะตก
ใช่ ใช
แต่แต่ว่าเราต้องรีบไปนะมันแตกไอ้ตอนแรกผมนึกว่าทำโดนสีเหลือง
่ เอ้าไอ้เปรตได้เอ้า เกลียดเกมนี้เอ้า
โค ตรผมรอดเลย easy ขึ้น
ผมว่า easy อยู่นะเออ easy กว่าหลายๆด่านที่ผมรู้จักอีกอะ
อันไหนบอกใครถ้าไม่ยอมว่าใครบอกว่า ด่านที่ไม่มีใครผ่าน คืออะไรกัน
เออ อันนี้ troll ใช่ไหม troll ว่าไม่ไม่ไม่มีใครผ่านเอาจริงคนผ่านโคตรเยอะอย่างเงี้ย
เนี่ยอันนี้อันนี้คือเกมหลอก
บางทีอันนั้นอาจจะสมัยก่อนก็ได้มั้งอาจจะมาสมัยก่อน
สมัยก็ สมัยก่อนอาจจะยังไม่ดีขนาดนี้นะฮะเลย
เล่นอย่างยาก
ยากมากตอนนี้ก็นะฮะ
พี่เราบอกว่าไม่ยากนะ
แมป
มันไม่
ยากอะ
ใช่ มันไม่ยากเลยสักกะตีครับ
map ลูก map มันไม่ยากอะแต่ว่าแต่มันมันมีด่านหนึ่งอะคือไอ้ด่าน
มันไม่ยากหรอ
speed คือเราต้องรีบไปฮะมันแตก
แต่ผมเกลียด mini world ตรงที่ถ้าตกแล้วมันจะตายค่อนข้างช้า
ไม่ได้มันง่ายนะคะ
เดี๋ยวแล้วทำไมคุณไม่ใช้ไอ้ไอ้เครื่องนี้ มันว่าคุณกลับมานะ
ไอเทมไหนคะ
ก็มันเสียเดี๋ยวเสีย
โอ้ my god
เออว่ะมันไม่ กูเกลียดไอ้ดาที่มันต้องใช้สมาธิสูงจริงๆ
กลับมา คุณว่ากลับมาดูของเนี่ย
ช้าไม่ ช้าขนาดนี้
เราจะบอกว่าต้อง speedrun
ได้มาละ
เฮ้ยยอ
โอ้ย
พอตาต่อไปพัดอย่างนี้
อืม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  ก็ตอนนี้ครับผมผมก็น่าจะว่าน่าจะ easy อยู่แหละตอนเนี้ย น่าจะยังไม่มีอะไร เออ
เอามาแล้ว
ไม่ไหวแล้ว บินเลยแล้วกันนะผมใช้ไอ้สิ่งที่เขาให้มาโคตรเปลือง
ยังไงเหรอคะ ยังผ่านยังไม่ได้เลย
เออบินละล่อง ลอยไปตามอวกาศ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมต้องรีบไป
ผมว่าผมไม่ไม่น่าทันไม่น่าว่าแล้วไม่ไม่ทันฮะ ถึงยังไงผมไม่หยุดนะยังไงมันก็น่าจะไม่ทันนะท่านผู้ชมนะ อ่า
เดี๋ยวผมต้องค่อยๆไป
part หน้าคุณจะมาเล่นโปเกมอนอยู่ในกับผมไหมครับคุณเอ่อเยลโลสโตน
เล่นอยู่นะผมต้องเป็นถูกป่า
<coughs> โอเคได้ฮะแต่แต่คุณ
คุณเอาดูคุณเห็นเห็นตัวอะไรไหมที่โดนที่อะที่โดนกระบองเพชรนะฮะผมไปไม่ได้ช่วยด้วย
อืม เอ่อ
ไม่ผมจะกลับมาจากเอสกา ลงไปดู
โปเกมอนยูไนนะครับผม ก็นะอืม
โอ้เจ็บเจ็บโอ้ไม่อยู่แล้ว
มัน easy มากเลยตอนนี้ ไหนบอกว่าไม่มีใครผ่านได้ไงจริงดิ ไม่มีใครด่าได้เพราะมันยาวงี้เหรอ
มันโกหกเราฮะ โกหกเราให้ให้ได้แบบการสนับสนุนเยอะๆเรามันเป็นทางเราหนูไม่ได้
มาครับอืม
Where do go Where do go
โอ้โห
เร็วเร็ววิ่ง
น่าจะ easy นะเนี่ย
ได้เลยค่ะ
อ่าท่านผู้ชมเราถึงด่านแม็กมากแล้วนะ
มันจะยากกันยังไงโอ้โห เฮ้ยแม็กมาแล้วเหรอผมยังไม่เห็นแม็กมาเลยหรือว่าแม็กมามันอุ้ยอืม
แหวน โอ้ติดบอล
อามี อะไรมันทำให้ผมวิ่งเร็วได้บ้างเนี่ย
mini world ก็ก็คือไมค์ค้าไปดีอะฮะ
ผลไม้อัดลมน้ำผลไม้อัดลมมีด้วยเหรอ
ผมแนะนำให้เล่นไมค์ค้ามากกว่าไมค์ค้าสนุกกว่าฮะ แต่ยังไงมันก็คือไมค์ค้าไปดีค่ะ mini world
อุ้ยกระโดดสูงอะ
คุณแล้วผมโดนป้าไปเลยจ้า ไป เอาล่ะ มากินน้ำยาเปียก
เออกระโดดสูงน่าจะกระโดดสูงจริงป่ะวะ อืม นี่ครับผมแต่มันก็น่าจะช่วยได้เยอะเลยในด่านเนี้ย เออช่วยได้ ช่วยด่านนี้ด้วยเออ ช่วยอยู่นะช่วยอยู่นะช่วยหลบได้อยู่นะ ก็แค่กระบองเพชร นะฮะอุ้ยชิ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 
กูดัดมาอย่างยากผมเกือบตาย เอาล่ะถึงเวลาทีพีแล้วนะฮะ
นี่นี่
ถึงเวลาทีพี อ้าตาย
อู้ทำไมคุณไปเร็วจังคุณมีปีกงูเหรอ
ผมไม่มีนะผมยังไม่ได้เติมอะไรเลยอ่ะ คุณดูตัวผมเลยเนี่ยคุณดู
เอาไปราคาตอนชนะฮะ มาฮะอุ้ยอะไรเนี่ย โอ้ชิปแล้ว
เดี๋ยวเราจะค่อยๆไป
บินเลยได้ไหมเนี่ย ยากจังวะโอ้ อืมกูกิ้งกาก
โอ้ โหมันยากขนาดนี้
กาก กากกระจก
ไม่ได้ละ
ถ้าคนคุณทำไม่มีด่านสปริงให้
ใช้ท่าไม่ตาย
อืมสิบนาทีไปแล้วคลิปนี้
หยิบ
ท่านผู้ชมว่าผมอยากโกง
ไม่ไหวแล้วผมจะระยะยัดไม้เด็ดเลยได้ไหม โอ้โหแม่งโกงไม่ได้ด้วย จะดูโฆษณาได้ฮะ
ไม่หยุดเราห้าม
อืม
ห้ามดูโฆษณาแล้ว
อยู่ตรงริมๆนะคะ อันนี้ก็ง่ายๆนะคะ
โอเคมา
แค่
คุณ
เอาได้มาแล้วนี่
กดย่อง
บักไปเนี่ยเฮ้ย
กระโดดกระโดด
คุณครับเลือดผมหนึ่งร้อยแต่บวกห้า
นั่นแหละมา
เลือดกลับก่อน คุณผู้ชมมามันดูโอ้โหยากเหมือนกันนะ โอ้
กินนี้เลยละกันนะ
คุณเจอผมบักเลือดผมมีวันหมดผมรอดแล้ว โอ้คลิปนี้สิบสี่นาทีแล้ว
ตายอีกแล้วอ่ะ
โอ้โห
ได้คราวนี้
ถึงเร็วๆเฮ้ย
เราจะทำให้มัน
เอาไม่ด่านวิ่งเร็วฉันเกลียดอ่ะ
อ๋อผมถึงด่านแม็กมาแล้วฮะ
แต่ผมอยู่ด่านวิ่งเร็ว speed แล้ว
แต่เราจะไม่กดย่อง
นะ
เราจะไม่
น่าจะเป็นด่านที่คุณเยลโลสโตนเขาได้พูดไปนะฮะว่า
ไม่รู้หรอกว่าเราจะเปล่า
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้ผมอยู่ด่านต่อไปด่านอะไรเนี่ยด่านไม้ไผ่
ผมเจอด่านปลาครับผม
มา
แสดงว่า
นั่นแหละฮะด่านที่ผมตายสองรอบ คุณตกมาคุณมีสิทธิ์ไม่รอสูงมาก
นี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูคนเอะ
เดี๋ยวนะคุณ
แหมงั้นเดี๋ยวผมกินไอ้น้ำผลไม้อัดลมนี่แล้วมันทำให้กระโดดสูง เออน้ำผลไม้นี่ดีว่ะทำให้กระโดดสูงด้วย อืม
ถึงทุ่งผมถึงครึ่งทางแล้ว
เชื่อละ น้ำไม่ได้ด้วย เออตายเลย
จบ จบ
เอ๊ะทำไมเราไม่
เร็วๆขึ้นขึ้น
ลา
เชื่อละ
โอ้ย
เออ มันมีปลาชาโดด้วยไอ้เปรต มันคือปลาชาโด มันเอะ
เอาขอโทษนะคะ
อืมแม่มือ โดนผลักตกนะโดนโดนโดนผลักตก เออ
ผมเจอด่านบล็อกล่องหนครับ
เออ วู้ easy โอ้ มาฮะ อืม ข้ามไปหลายด่านอยู่นะ เพื่อคลิปมันจะได้ไม่ไม่ยาว คลิปมันจะได้ไม่ยาวจนเกินไปครับผมก็เลยทำแบบนี้
ผมซื้อปีกอีเวนท่ามาดูพวกคุณเลยนะ คุณผมอยากไหนนี้ผมจะแกล้งคุณพอดีคุณใกล้ผ่านด่านแล้วนี่
เหรอ ขอบคุณที่บอก
ผมกดปุ่มฮะ
โอเค
ถ้าที่ผมกดแล้วผมจะแกล้งคุณเลย
ไอ้เปรต
ผมจะแกล้งคุณให้คุณเสียเวลากว่าเดิม คุณจะตีกลับมาเพื่ออะไร ผมจะช่วยคุณไง
ผมเกลียดคุณ
อ่า
อันนี้ผมว่าต้องใช้ความสามารถของเจ้านี่ด้วยแหละ โอ้โห จื้อตื้อนี่ไม่ได้เด็ก โอ้โหแม่งต้องเหยียบอันนี้มันยากอยู่นะเนี่ย
คุณนะผมยังไม่เห็นเงาคุณเบลเลยครับคุณเบลคุณอยู่ด่านไหนเนี่ย
อันนี้โอ้โหมันใช้สูตรโกงไม่ได้ครับผมมันบินไปไม่ได้
คุณถึงดาบคุณถึงดาบปลาพดินยาใช่ไหม
เออเออ มาเว้ย
คุณโดนปลาพดินยากัดตูดเหรอ
เอะ
แต่ท่านอ่ะ ขอเกือบตาย ผมตายไปสามรอบนะไอ้ด่านนะผมเพิ่งจะผ่านผมผ่านผมผ่านไปรอบนึงผมไปกดผิดผมไม่กดฆ่าตัวตายเฉย
อุ้ยเดี๋ยวผมใกล้ผ่านแล้ว อืม
คุณจะผ่านแล้ว คุณเบลคุณอยู่ที่ไหน
เอ๊ะ
สวัสดีคุณ
ยากจัง ต้องกินอันนี้ละ
คุณแม่คุณผ่านไปนะคนดูคุณเบลหน่อยช่วยมันไป
ผมถ่ายคลิปนานไม่ได้อะ ทุกคนครับผมชนะแล้วฮะเย้
อะไรคุณเบล
เย้เออชิป เย้แล้วผมก็มากระโดดใหม่ดีจริงๆ แต่เป็นว่าเราชนะแล้วนะครับผมเราไปดูเจ้าบิ๊กเบลกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะ
คุณเบ ล
แล้วคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามด้วยนะฮะบ๊ายบายครับวันนี้ <coughs> ไม่ไหวแล้วบ๊ายบาย